เชิญนะครับเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่เนาะที่เรามีโอกาสที่จะอธิษฐานด้วยกันนะครับก่อนที่จะเข้าสู่การนมัสการพระเจ้า วันนี้ก็เป็นสัปดาห์ แรกที่เรามาใช้ที่นี่นะครับเป็นยังไงบ้างครับ โอ้สัปดาห์แรกนะอาจารย์ <laughs> เพราะว่าเมื่อวานนี้เราจัดงานก็เลยคิดว่าเราก็จะเริ่มใช้เลยนะแต่ก็พยายามที่จะ เข้าห้องน้ำให้เพียงพอนะครับ <laughs> ก็ทยอยกันเข้าเอาเนาะเพราะว่าเรามีห้องน้ำห้องเดียวอยู่ณเวลานี้นะครับเราจะอธิษฐานด้วยกันนะครับสำหรับพี่น้องของเรา มีท่านใด อยากให้อธิษฐานเผื่อเรื่องใดบ้างนะครับเสนอได้นะครับเราจะอธิษฐานครั้งเดียวเนาะพร้อมกันเพราะว่าเวลาเราก็กินเวลามาเยอะ
ของพระองค์ด้วยกันนะคะ เราจะนมัสการสุดใจว่าพี่น้องให้นึกว่า ให้คิดว่าเราคือ ที่พระองค์รักมาก เลือกเรา สร้างเรามานะคะเราจะนมัสการพระเจ้าสุดใจของเรา และให้เรามีความภูมิใจนะคะพี่น้องว่าเราเป็น หนึ่งบุคคลที่สำคัญของพระเจ้านะคะ ร้องเพลงเรียกให้ควรไปด้วย อาเมน ข้ารักพระนาม ก่อนที่ท้องฟ้า พระองค์รู้จักเรานะคะ องค์สุดใจทุกใจพระองค์ทรงรู้จักเรา ทรงรักเรา พระองค์เรียกชื่อตั้งชื่อของเรา พระเจ้าทรงดำรงอยู่กับข้า พระเจ้าทรงดำรงอยู่กับข้า พี่น้องรักพระเจ้าองค์นี้ไหมคะ เพื่อพี่น้องที่จะรักพระองค์สุดใจ สุดกำลังสุดความคิดของเรา แล้วเราจะมีกำลังในการที่จะดำเนินชีวิตได้ พระเจ้าจะทรงกำลังเรานะคะพี่น้อง ข้ารักพระนาม บอกรักพระองค์ข้ารักพระนาม ข้ายำเกรง และพระองค์องค์นี้เป็นพระเจ้าของข้า เราจะร้องเพลงพระเจ้าของข้าด้วยกันในเพลงหนึ่งนะคะพี่น้อง เพราะความรักมั่นคง เพราะความรักของพระเจ้าดีกว่าชีวิต เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดีกว่าชีวิต เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดีกว่าชีวิต ข้าจะสรรเสริญนมัสการพระองค์ ตราบที่ใครยังมีชีวิตในโลกนี้ ข้าจะชูมือขึ้นต่อพระนามพระองค์ ข้าบอกพระนามจึงพระองค์ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดีกว่าชีวิต อีกรูปแบบหนึ่งก็คือการถวายทรัพย์ให้กับพระเจ้าของเรานะคะขอเชิญคุณเอสนะคะที่จะเดินทูลถวายนะคะ เราจะร้องเพลงเพลงหนึ่งนะคะเปลี่ยนชีวิตนมัสการพระเจ้าด้วยกันอีกเพลงหนึ่งนะคะพี่น้อง เตรียมให้กับพระเจ้าของเราเหมือนที่มาราคีได้ หนุนใจให้เราถวายสิ่งลดหรือว่าสิ่งที่เรามีให้กับพระเจ้า นะคะพระพรของพระเจ้าจะหลั่งไหลมาจะเติมเต็มให้เต็มล้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะร้องเพลงนี้ด้วยกันค่ะนมัสการพระเจ้าด้วยทูลถวายด้วยนะคะ ขอเชิญอาจารย์ไผ่นะคะที่จะ อธิษฐานเผื่อทรัพย์ของเรา
ให้เราสงบใจอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับการจัดเตรียมและการเลี้ยงดูของพระองค์มาเหนือชีวิตพี่น้องเราทั้งหลายที่อยู่ที่นี่ และยิ่งกว่านั้นพระองค์ทรงปรารถนาให้เราทุกคนนั้นมีส่วนในพันธกิจการงานของพระเจ้า เราขอพระเจ้าทรงเป็นผู้อวยพระพรมาเหนือทุกมือที่มีส่วนได้รับการอวยพรที่มาจากพระองค์ร้อยเท่าทวีคูณมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะชีวิตของเราขอให้เป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตและเป็นที่พอพระทัยพระองค์ด้วยขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรทรัพย์นี้ที่จะเกิดผลในงานของพระองค์และพันธกิจของพระองค์ต่อไปเราจึงอธิษฐานขอมอบทรัพย์นี้ไว้ในการอวยพรของพระองค์ร่วมกันในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า โอเคนะครับขอบคุณสำหรับทีมนมัสการนะครับในเวลาต่อไปเป็นโอกาสดีที่เราจะรับฟังพระวจนะธรรมของพระเจ้านะครับซึ่งเป็นโอกาสดีที่เราจะได้รับพระพรของพระเจ้าอาเมนไหมครับ อาเมนนะเป็นโอกาสดีและเป็นพระพรของเราด้วยเป็นที่ใหม่และก็เป็นวันแรกนะครับที่เราย้ายมานมัสการ
ใน บรรดาคริสตจักรใน TCMA ของเราเนาะ สิ่งที่ดิฉันชอบที่สุดคือมีโลโก้ของ CMA เราเนาะ ที่จริงอันนี้เป็นครั้งที่สองที่ดิฉันได้ยืน บนธรรมในธรรมาสน์นี้เนาะข้างๆธรรมาสน์นี้ เมื่อเราถวาย อาคาร เนาะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่น้องที่ ได้ ถวายเนาะ ได้เห็นว่าพี่น้องก็ต้องวางกระเป๋าใช่ไหม หา ทำงานด้วยกันเพื่อ โบสถ์นี้จะเกิดขึ้น เนาะ ในเช้าวันนี้ดิฉันก็อยากจะแบ่งปันกับพี่น้อง อาจารย์ไพบอกว่ากำลัง เทศนาจากพระธรรม ดาเนียลใช่ไหม ก็วันนี้ดาเนียลบทที่3ที่อาจารย์มอบให้แบ่งปันกับพี่น้อง บทที่3ของพระธรรมดาเนียลคือเป็น บทที่พูดถึง เพื่อน3คนของดาเนียล แล้วก็ เพื่อนที่ ได้ มีบทบาทมากใน พระธรรมนี้ด้วยกัน ด้วย แล้วมี30ข้อ แต่เนื่องจากเวลาของเราก็ไปเร็วแล้วก็ยังมีพิธี มอบ สุทธิบัตรกับพี่น้องเนาะ ดิฉันก็อยากจะชี้บางอย่างในข้อนี้เพื่อว่าเป็น พระพรต่อการดำเนินชีวิตของเรา บนโลกนี้เนาะ บทที่3ของพระธรรมดาเนียล ดิฉันก็ได้ตั้งหัวข้อว่า เราจะ ติดตาม พระเยซูติดตามพระเจ้า อย่างมั่นคง ได้ อย่างไร เราจะ เป็นคน เข้มแข็ง ในท่ามกลางความกลัว ได้อย่างไร ต่อเมื่อ เราได้รับการทดลองการทดสอบในเรื่องความเชื่อของเราพี่น้อง สามารถที่จะยืนหยัดได้ไหม ถึงแม้ว่าข้างหน้าเราอาจจะมองเห็นว่าโอ้มีเตาไฟ ที่จะต้อง ให้มันร้อน10 เท่า เพื่อ คนที่